ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในช่วงนี้อาตมาก็นำเรื่อง อานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะโดยนำประวัติของอริยสาวกทั้งหลาย ซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกตามที่ต่างๆเล่มต่างๆนะ อาตมาให้ญาติโยมไปดูตัวอย่างของบุคคลผู้ที่ ไม่ติดในกามเป็นผู้ประพฤติเบาเนกขัมมะเนี่ยสามารถที่จะ สละทรัพย์สมบัติอันเป็นกามคุณออกบวชได้นะอยากให้โยม ได้ฟังว่ามีตัวอย่างมากมายที่ท่านเหล่านั้น สามารถที่จะ เป็นผู้ที่ประพฤติเบาได้ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะอาตมาได้เลือกเอา พระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบเนี่ยกุตกนิกายคาถาธรรมบท เรื่องของเจ้าศากยะหก พระองค์ทรงผนวด ในวันก่อนโยมฟังเรื่องของภิกษุณีนะวันนี้โยมฟังเรื่องของพระบ้างล้วนแต่เป็นกษัตริย์ทั้งนั้นเลยโยมเนี่ย ท่านก็ยังสามารถที่จะสละ โภคะกองใหญ่ อิสริยยศ ออกบวชได้ไม่ติดในกามนะพวกเราฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างโยม ให้โยมลองฟังดูนะ ตอนนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระเทวทัตตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอิทะ ตัปปติเตจติตัปปติเป็นต้น เจ้าศากยะหกพระองค์ทรงประนวด เมื่อพระศาสดาทรงอาศัยนิคมชื่ออนุปิยะ แห่งมัลละกษัตริย์ ประทับอยู่ที่อนุปิยะอัมพวันนั่นแหลในวันรับ พระลักษณะแห่งพระตถาคตนั่นเทียว ตระกูลพระญาติ แปดหมื่นมอบพระโอรสแปดหมื่นให้ด้วยคำว่าสิทธัตถกุมารจงเป็นพระราชาก็ตาม เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามจักมีกษัตริย์เป็นบริวารเที่ยวไป อ๋ออันนี้ก็นึกถึงวันที่ พระโพธิสัตว์ได้ทรงประสูติเนี่ยนะพวก กษัตริย์ทั้งหลายก็มอบ พระโอรส ประมาณ แปดหมื่น ให้เป็นบริวารของ เจ้าชายสิทธัตถะถ้าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ โอรสเหล่านี้ก็จะเป็นกษัตริย์แวดล้อม ถ้าพระโพธิสัตว์ เจ้าชายสิทธัตถะออกผนวดเป็นพระพุทธเจ้า พวกโอรสเจ้าชายเหล่านี้ก็จะเป็นพระแวดล้อมเป็นพระกษัตริย์นะนะ แวดล้อมพระพุทธเจ้านะก็เรียกว่าจะอยู่เป็นฆราวาสก็ดีจะออกบวชก็ดีก็ยกให้ทั้งหมดเลยนะเรียกว่าเลื่อมใสใน พระโพธิสัตว์ในพระพุทธเจ้ามาก ทีนี้เมื่อพระโอรสเหล่านั้น ผนวดแล้วโดยมาก พอพระพุทธเจ้าตรัสรู้นะพระโพธิสัตว์เสด็จออกผนวดจริงๆตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยกษัตริย์ทั้งหลาย ก็ได้ออกบวชตามพระพุทธเจ้าโยมโดยส่วนมากนะ เราพระญาติ เห็นศากยะหกพระองค์นี้คือ ภัททิยราชา อนุรุทธะอานันทะภัคคุกิมพิละและเทวทัต ยังไม่ได้ผนวด จึงสนทนากันว่าพวกเรา ยังให้ลูกๆของตนบวชได้ ศากยะ ทั้งหกนี้ ชรอยจะไม่ใช่พระญาติกระมัง เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ทรงผนวด <laughs> เป็นการพูดถากถางเปรียบเปรยเล็กๆน้อยๆนะว่าโห โอรสคนอื่นๆเขาก็บวชแล้วมากมายเนี่ย แต่ทำไมตระกูลของพวกเราเนี่ย หรือว่าเจ้าศากยะทั้งหกองค์เหล่านี้คงไม่ใช่พระญาติของพระพุทธเจ้าละมั้ง จึงไม่เห็นออกบวชตามเลยนะ ครั้งนั้นเจ้ามหานามะศากยะ เข้าไปหาเจ้าอนุรุทธะ ตรัสว่าพ่อ ผู้ออกบวช จากตระกูลของเรายังไม่มี น้องจักบวชหรือว่าพี่จักบวชอ๋อแสดงว่าตระกูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ ตระกูลนี้นะตระกูลของ อ่าเจ้าศากยะเนี่ย แสดงว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ยมีโอรสสองนะ มีโอรสสององค์โยมคือเจ้าชายมหานามะแล้วก็ เจ้าชายอนุรุทธะ มี ลูกชายสององค์ว่างั้นเถอะโยมมีโอรสสององค์เนี่ย ก็ยังไม่ได้บวชเหมือนกับ ตระกูลอื่นเลยนะ ทีนี้เจ้าพี่คือพระเจ้ามหานามะก็คิดว่าเราองค์ใดองค์หนึ่งจะต้องบวชนะ ก็เจ้าอนุรุทธกุมารนั้นเป็นกษัตริย์สุกุมาร มีโภคสมบูรณ์ แม้คำว่าไม่มี พระองค์ก็ไม่เคยทรงสดับ คืออะไรอะไรอยากจะได้ก็ได้หมดเลยโยม จริงอยู่ วันหนึ่งเมื่อกษัตริย์ หกพระองค์นั้นทรงเล่นกีฬาลูกขลุกอยู่ เจ้าอนุรุทธะ ทรงปราชัย ด้วยขนมแล้วอ๋อแสดงว่าแพ้นะเล่นขลุกแพ้เขา ส่งคนไปเพื่อต้องการขนมเอาขนมมาเสีย พนันนะนะโยม คราวนั้นพระมารดาของท่านทรงจัดขนมส่งไป กษัตริย์ทั้งหกเสวยแล้ว ทรงเล่นกันอีก เจ้าอนุรุทธะนั่นแลเป็นฝ่าย แพ้ร่ำไป ส่วนพระมารดาเมื่อพระองค์ส่งคนไป ก็ส่งขนมไปถึงสามครั้ง ในวาระที่สี่ส่งไปว่าขนมไม่มีคือขนมหมดแล้วนะ เอาถาดทองปิดด้วยถาดทองโยม ขนมไม่มีเป็นอย่างไรคือเปิดดูว่าไม่มีนะ พระกุมารทรงสำคัญว่าขนมแม้นี้จะเป็นขนมประหลาดชนิดหนึ่งนะคือขนมไม่มีที่จริงไม่มีขนมนะไม่ใช่ว่าขนมชื่อไม่มี แต่ว่าพระอนุรุทธะท่านไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีนะก็เลยเข้าใจว่าเป็นชื่อของขนมอย่างหนึ่ง เพราะไม่เคยทรง ได้ยินว่าไม่มีจึงส่งคนไปว่าจงนำขนมไม่มีนั่นแหละมาเถอะ เทวดาเอาขนมทิพย์มาใส่ไว้ในถาดเปล่านะพอท่านเปิดดู ก็เจอขนมทิพย์ พอได้เสวยก็อร่อยมาก ตอนหลังเสด็จแม่ก็คงจะรู้ว่าบุญของลูกเรามีนะขนาดขนมหมดแล้วเนี่ยเทวดาก็ยังเอาขนมทิพย์มาให้นะ เนี่ยโยมอานิสงส์ของท่านนะ อานิสงส์อย่างไรโยม ก็อาจจะ ในอดีตชาติของท่านนะโยมท่านเคยตั้งความปรารถนาเอาไว้ว่า ขออย่าให้เราได้พบได้ยินคำว่าไม่มีเลยนะในชาตินั้นท่านเป็นคนที่ ยากจนว่างั้นเถอะแต่ท่านสามารถที่จะบริจาคทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าได้นะ ก็ตั้งความปรารถนาว่าขออย่าได้พบได้ยินคำว่าไม่มีโยมเนี่ย เทวดาก็มาช่วยนะ นำขนมทิพย์มาไว้ในถาดเปล่าโยม ตอนหลังมาท่านก็เสวยแต่ขนมทิพย์ที่เทวดาเอามาวางไว้ที่ถาดเปล่านะ อันนี้ก็เรื่องย่อๆโยมทีนี้ ฝ่ายพระมารดา ของท่านเมื่อเขาทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ได้ยินว่าพระองค์จงประทานขนมไม่มี จึงทรงพระดำริว่าลูกของเรา ไม่เคยได้ยินบทว่าไม่มี แต่เราจักให้รู้ความนั่นด้วยอุบายนี้ จึงทรงปิดถาดทองคำด้วย จึงทรงปิดถาดทองคำเปล่าด้วยถาดทองอื่นแล้วก็ส่งไป เหล่าเทวดาที่รักษาพระนครคิดว่าเจ้าอนุรุทธะ ศากยะได้ถวายภัตอันเป็นส่วนของตัวแด่พระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอุปริฏฐะ ในชาติก่อนโน้นนะ ในคราวที่ตนเป็นนายอันนภาระโยมเป็นผู้มีภาระอันหนักรับใช้เขานะ แต่สามารถ ถวายอาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าได้เนี่ยพวกเทวดาเขาจำได้นะโยม ทรงทำความปรารถนาไว้ว่าขอข้าพเจ้าจงอย่าได้สดับคำว่าไม่มี อย่า อย่ารู้สถานที่เกิดแห่งโภชนะ ถ้าว่าเจ้าอนุรุทธะนี้จักทรงเห็นถาดเปล่าไซพวกเราก็จักไม่ได้เข้าไปสู่เทวสมาคม ทั้งศีรษะของพวกเราก็จะพึงแตกเจ็ดเสียง ทีนั้นจึงได้ทำถาดนั้นให้เต็ม ด้วยขนมทิพย์เมื่อถาดนั้นพอเขาวางลงที่สนามเล่นขลุบแล้วเปิดขึ้นกลิ่นขนมก็ ตั้งตลบ ไปทั่วทั้งพระนคร ชิ้นขนม แต่พอกษัตริย์ทั้งหกหยิบเข้าไปในพระโอษฐ์เท่านั้นก็แผ่ซ่านไปทั่วปราสาทรับรสทั้ง เจ็ดพัน ลิ้นของเราจะมีปราสาทรับรสอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เส้นนะโยมอันนี้ท่านก็ได้พูดถึง ความเป็นมาในอดีตของท่านพระอนุรุทธะแล้วก็เทวดานำขนมทิพย์มาไว้อย่างไรญาติโยมก็ฟังดูก่อนนะ แต่ตอน ต่อไปนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การออกบวชของพระอนุรุทธะและก็กษัตริย์ เจ้าศากยะทั้งหลายหกพระองค์โยมโยมก็ฟังดู พระกุมารนั้นก็ทรงดำริว่า เราคงจะไม่เป็นที่รักของพระมารดาพระมารดาจึงไม่ทรงปรุง ขนมชื่อไม่มีนี้ประทานเรา คิดว่าเอ๊ะเมื่อก่อนทำไมเสด็จแม่ไม่ยอมทำขนมอันนี้เลยเนี่ยขนมอันนี้อร่อยมากเลย นะไม่เคยได้เสวยมาก่อนนะนะคิดว่าเสด็จแม่ไม่รักหรืออย่างไร ตั้งแต่นี้ไปเราจักไม่กินขนมอื่น ดังนี้แล้วเสด็จไปสู่ตำหนัก ทูลถามพระมารดาว่าเจ้าแม่ หม่อมฉันเป็นที่รักของเจ้าแม่หรือไม่ พระมารดาก็ตรัสว่าพ่อ พ่อย่อมเป็นที่รัก ยิ่งของแม่เสมือนในตาของคนมีตาข้างเดียวและเหมือนดวงใจของแม่ฉะนั้น ท่านอนุรุทธะก็ทูลว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรเจ้าแม่จึงไม่ทรงปรุงขนมไม่มี ประทานแก่หม่อมฉันตลอด เวลาถึงเพียงนี้เล่าเจ้าแม่ ทำไมไม่เคยประทานขนมอร่อยๆอย่างนี้ให้แก่หม่อมฉันเลยล่ะถ้าว่ารักล่ะ พระนางรับสั่งถามมหาดเล็ก คนสนิทว่าขนมอะไรอะไร มีอยู่ในถาดเปล่าหรือพ่อในถาดที่ส่งไปนะถาดเปล่าตอนนั้นขนมหมดจริงๆโยม เขาทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้าถาดเต็มเปี่ยมด้วยขนม ชื่อว่าขนมเห็นปานนี้กระหม่อมฉันก็ยังไม่เคยเห็น พระนางทรงพระดำริว่าบุตรของเราจักเป็นผู้มีบุญ มีอภินิหารได้ทำไว้แล้ว เทวดาทั้งหลายจักใส่ขนมให้เต็มถาดส่งไปแล้ว ลำดับนั้นพระโอรสจึงทูลพระมารดาว่าเจ้าแม่ ตั้งแต่นี้ไปหม่อมฉันจักไม่เสวยขนมอื่นขอเจ้าแม่พึงปรุงแต่ขนมไม่มีอย่างเดียว ตั้งแต่นั้นมาแม้พระนางเมื่อพระกุมารนั้นทูลว่าหม่อมฉันต้องการเสวยขนมก็ทรงครอบถาดเปล่า นั่นแหละด้วยถาดอื่น ส่งไปประทานพระกุมาร เทวดาทั้งหลายส่งขนมทิพย์ถวายพระกุมารนั้นตลอดเวลาที่ท่านเป็นฆราวาส โอ้สมัยที่เป็นฆราวาสยังไม่ออกผนวดเนี่ยก็ได้เสวยขนมทิพย์เป็นประจำเป็นประจำโยม อันนี้ก็เป็นเรื่องอานิสงส์ของบุญกุศลที่ทำไว้นะโยมนะ ต่อมาโยม เจ้าทั้งสองสนทนากันถึงเรื่อง บวชและการงาน พระกุมารนั้นเมื่อไม่ทรงทราบ แม้คำมีประมาณเท่านี้ จักทรงทราบถึงการบวชได้อย่างไร คือขณะคำว่าไม่มียังไม่เคยได้ยินเลยโยมไม่ต้องพูดถึงว่าจะออกบวชนะนะไม่เคยคิดเลยว่าจะออกบวชโยมเรียกว่าเป็นสุขุมารชาติอย่างยิ่งนะ เพราะฉะนั้นพวกกุมารจึงทูลถามพระพาดาว่า พระกุมารจึงทูลถามพระพาดาว่าการบวชนี้เป็นอย่างไร ก็คือว่าพระอนุรุทธะซึ่งเป็น อนุชาของ ท่านมหานามะนี่นะโยมนะเจ้าชายมหานามะเนี่ย ก็ถามพระพาดาพี่ชายว่าการบวชนี้เป็นอย่างไร เมื่อเจ้ามหานามะตรัสว่าผู้บวช ต้องโกนผม และหนวดนุ่งห่มผ้ากาสายะ ต้องนอนบนเครื่องลาดด้วยไม้ หรือบนเตียงที่ถักด้วยหวายเที่ยวบิณฑบาตอยู่นี้ชื่อว่าการบวช <laughs> นี่แบบว่า บอกย่อๆนะโยมนะคร่าวๆว่าการบวชต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวนะ แม้ที่อยู่อาศัยก็อยู่โคนไม้ใบไม้นะ แม้เตียงที่อยู่ก็อาจจะเป็นเตียงธรรมดาเที่ยวบิณฑบาตขอเขากินนะอะไรอย่างนี้ ทีนี้เจ้าอนุรุทธะจึงทูลว่าเจ้าพี่หม่อมฉันเป็นสุขุมารชาติหม่อมฉันจักไม่สามารถบวชได้ ก็คงจะเป็นเรื่องลำบากพอสมควรนะโยมนะ เมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตความเป็นอยู่ในพระราชวังโยม ทีนี้เจ้ามหานามะก็ตรัสว่าพ่อถ้าอย่างนั้นพ่อจงเรียนการงานอยู่เป็นฆราวาสเถิด ก็ในเราทั้งสองจะไม่บวชเลยสักคนไม่สมควรอืมก็จริงนะโยมนะ ตระกูลอื่นๆเขาก็ส่ง ลูกชายโอรสออกบวชตามพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยแต่ตระกูลเรายังไม่มีใครบวชเลยเนี่ย เดี๋ยวเป็นที่ครหาของคนอื่นเขา ขณะนั้นอนุรุทธกุมารทูลถามเจ้าพี่ว่าชื่อว่าการงานนี้เป็นอย่างไร กุลบุตรผู้ไม่รู้แม้สถานที่เกิดแห่งภัต จักรู้จักการงานได้อย่างไรก็เป็นธรรมดานะโยมนะ พระอนุรุทธะเนี่ย เจ้าอนุรุทธะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยโยมว่า ภัตตาหารที่เขานำมาถวายไม่เกิดที่ไหนไม่เคยรู้จักห้องครัวเป็นอย่างไรไม่เคยรู้จัก มีแต่อาหารที่เขาคดออกจากหม้อให้เสวยเนี่ยนะ จักรู้จักการงานว่าทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ได้อย่างไรโยมเพราะว่ามีแต่ข้าทาสบริบริวาร ข้าทาสบริพารนะทำการงานให้ ทีนี้เจ้าศากยะทั้งสาม สนทนากันถึงที่เกิดแห่งภัตโอ้ตัวนี้ก็เป็น เรื่องที่ พูดถึงความสุขุมารชาติ ของเจ้าชายทั้งหลายนะ ก็วันหนึ่งการสนทนาเกิดขึ้นแก่ กษัตริย์สามองค์ว่า ชื่อว่าภัตเกิดขึ้นที่ไหน ภัตก็คือข้าวสุกนั่นเองโยม กิมพิรกุมารรับสั่งว่า เกิดขึ้นในฉาง ครั้งนั้น ภัททิยกุมารตรัสค้าน กิมพิรกุมารว่า ท่านยังไม่ทราบที่เกิดแห่งภัต ชื่อว่าภัตย่อมเกิดขึ้นที่หม้อข้าว อนุรุทธะตรัสแย้งว่า ถึงท่านทั้งสองก็ยังไม่ทรงทราบ ธรรมดาภัต ย่อมเกิดขึ้นในถาดทองคำประมาณศอกกำโอ้โหแสดงว่าพระอนุรุทธะเนี่ย ท่านอนุรุทธะเนี่ยเป็นสุขุมารชาติอย่างยิ่งเลยอย่างยิ่งเลยนะแม้หม้อข้าวก็ไม่รู้จัก แม้ยุ้งฉางเก็บข้าวเปลือกก็ไม่รู้จักโยมรู้จักแต่ข้าวที่เขาคด ใส่ถาดทองคำแล้วพระราชทานมาถวายเนี่ยนะ ได้ยินว่า บรรดากษัตริย์สามองค์นั้น วันหนึ่งกิมพิลกุมาร ทรงเห็นเขาขนข้าวเปลือกลงจากฉางก็เข้าพระทัยว่าข้าวเปลือกเหล่านี้ เกิดขึ้นแล้วในฉางนั่นเอง ฝ่ายภัททิยกุมารวันหนึ่งทรงเห็นเขาคดภัตออกจากหม้อข้าวก็เข้าพระทัยว่าภัตเกิดขึ้นในหม้อข้าวนั่นเอง ส่วนอนุรุทธกุมาร ยังไม่เคยทรงเห็นคนซ้อมข้าวคนหุงข้าวหรือคนคดข้าว ทรงเห็นแต่ข้าวที่เขาคดแล้วตั้งไว้ในถาดทองคำ เพราะ เฉพาะพระพักตร์เท่านั้น ท่านจึงทรงเข้าพระทัยว่า ภัตเกิดในถาด ในเวลาที่ต้องการบริโภค โยมนะเหมือนกับเทวดาชั้น ปะละเนมิตวสวัตดีนะเทวดาชั้นที่หกโยมสวรรค์ชั้นที่หกเนี่ย เวลาอยากได้อะไรเนี่ยพวกเทวดาชั้นที่ห้าก็เนรมิต ให้ทันทีทันใดเลยนะไม่ต้องไปออกแรงทำเอง ไม่ต้องออกแรงเนรมิตเองโยมนะคงคล้ายๆกับ ท่าน เจ้าชายอนุรุทธะ พออยากได้อะไรก็มีคนนำมาถวายทันทีทันใดนะโยมนี่ก็เป็นอานิสงส์ของบุญเก่าโยม กษัตริย์ทั้งสามพระองค์นั้น ย่อมไม่ทรงทราบแม้ที่เกิดแห่งภัตด้วยประการอย่างนี้ เพราะฉะนั้น อนุรุทธกุมารนี้จึงทูลถามว่าขึ้นชื่อว่าการงานนี้เป็นอย่างไร ครั้นได้ทรงฟังกิจการที่ฆราวาสจะพึงทำประจำปีมีอาทิว่า ที่ว่า เจ้าพี่ มหานามะเจ้าพี่นะ ก็ได้ตรัสบอกเรื่องการทำนาให้กับ พระอนุชาคือ ท่าน อนุรุทธะได้ฟังนะว่าเบื้องต้น ต้องให้ไถนา พอไถนาแล้วก็ทำอะไรบอกทั้งหมดโยมตั้งแต่เอาขึ้นยุ้งขึ้นฉางนะ พอขึ้นยุ้งขึ้นฉางแล้วก็ปีต่อไปก็ต้องทำต่ออีกทำทุกปีทุกปีไม่มีที่สิ้นสุดว่างั้นเด้อโยม ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยพอท่าน อนุรุทธกุมารได้ฟังจึงตรัสว่าเมื่อไรที่สุดของการงานทั้งหลายจักปรากฏ เมื่อไร ทีนี้หม่อมฉันจึงจักมีความขวนขวายน้อย ใช้สอยโภชนะได้เล่า เมื่อเจ้ามหานามะตรัสบอกความ ไม่มีที่สุด แห่งการงานทั้งหลายแล้วก็ทูลว่าคือ ท่านอนุรุทธะก็ทูลว่าถ้าอย่างนั้น ขอเจ้าพี่นั่นแลจงครองฆราวาสเถิด หม่อมฉันหาต้องการด้วยฆราวาสไม่คือไม่อยากจะรับผิดชอบในการงานนะนะโยมสมัยก่อนกษัตริย์เขาจะ ทำนากันเองนะโยมนะโดยการ คือเป็นเจ้าของนาว่างั้นเถอะโยม การทำนาถือว่าเป็นอาชีพที่อุกฤษ เป็นอาชีพของคนชั้นสูง สังคมเขาจะยกย่องคนที่ทำนาเองนะในยุคนั้นโยม ดังนั้นกษัตริย์ ทุกๆเมืองเนี่ยจะต้องทำนาเองโยมนะถือว่าเป็นอาชีพที่อุกฤษเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากในยุคนั้น ทีนี้ท่านอนุรุทธะก็ เมื่อได้ฟังเรื่องการงานแล้วก็ไม่อยาก จะอยู่เป็นเพศฆราวาสแล้วนะ อยากจะออกบวชดังนี้แล้วเข้าไปเฝ้าพระมารดา กราบทูลว่า ข้าแต่แม่ ขอเจ้าแม่อนุญาตหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจักบวช เมื่อพระนางทรงห้ามถึงสองครั้ง ตรัสว่า คือเสด็จแม่ก็ตรัสว่าถ้าเจ้าภัททิยะ พระสหายของลูกจักผนวดไซ ลูกจงบวช พร้อมด้วยเท้าเธอ จึงเข้าไปเฝ้า พระเจ้าภัททิยะนั้นทูลว่าสหายการบวชของหม่อมฉัน เนื่องด้วยพระองค์ดังนี้แล้วได้ไปยัง พระภัททิยะนั้น ให้ทรงยินดีให้ทรงยินยอมด้วยประการต่างๆในวันที่เจ็ดทรงรับปฏิญญาเพื่อประโยชน์จะผนวดกับพระองค์ ตอนนี้ท่านกล่าวไว้โดยย่อมากนะโยมนะ เรื่องพิสดารก็จะอยู่ในอีก เล่มหนึ่งนะโยมที่จริงเจ้าแม่ของ ท่าน พระอนุรุทธะเนี่ย ก็ดำริเข้าใจว่าถึงอย่างไรเนี่ย เจ้าภัททิยะคงจะไม่ผนวดแน่นอนคงจะไม่บวชแน่นอนนะจึงได้ตรัสไปอย่างนั้นว่าถ้าเจ้าภัททิยะบวชเนี่ยแม่ก็จะให้ลูกบวช ที่จริง พระทัยของพระนางไม่อยากให้ท่านพระอนุรุทธะบวชเลยนะโยมนะ แต่พอพลั้งพระโอษฐ์ตรัสไปอย่างนั้น เจ้าภัททิยะ อดทนคำขอร้องของ พระ อนุรุทธะไม่ไหวโยมก็เลย จำใจออกบวชโยม ตกลงก็ได้ออกบวชนะ ว่าด้วยอุบาลีออกบวชพร้อมด้วยเจ้าศากยะทั้งหก แต่นั้นกษัตริย์ทั้งหกองค์นี้คือภัททิยะศากยราช อนุรุทธะอานนท์ภัคคุกิมพิละและเทวทัต เป็นที่เจ็ด ทั้งอุบาลีนายภูสามาลา ทรงเสวยมหาสมบัติตลอดเจ็ดวัน ประดุจ เทวดาเสวยทิพยสมบัติ แล้วเสด็จ ออกด้วยจตุรงคินีเสนา ประหนึ่งว่าเสด็จไปพระอุทยานถึงแดนกษัตริย์ พระองค์อื่นแล้ว ทรงส่งกองทัพทั้งสิ้นให้กลับด้วยพระราชอาญา เสด็จ ย่างเข้าสู่แดนกษัตริย์พระองค์อื่นโยมเวลาก็หมดลงแล้วนะเนี่ยฟังอีกนิดนึงก็แล้วกันในเจ็ดคนนั้นกษัตริย์หก พระองค์ทรงเปลื้องอาภรณ์ของตนของตนทำเป็นห่อแล้วรับสั่งว่าแน่ นายบาลีเชิญเธอกลับไปเถอะทรัพย์เท่านี้พอเลี้ยงชีวิตของเธอ ดังนี้แล้วประทานแก่เขา เขากลิ้งเกลือกรำพันแทบพระบาทของกษัตริย์หกพระองค์นั้น เมื่อไม่อาจล่วงอาชญาของกษัตริย์เหล่านั้นจึงลุกขึ้นถือห่อของนั้นกลับไป ในการแห่งโจรเหล่านั้น เกิดเป็นสองพวก เกิดเป็นสองพวก ป่าได้เป็นประหนึ่งว่าถึงการ ถึงซึ่งการร้องไห้แผ่นดินได้เป็นประหนึ่งว่า ถึงซึ่งอาการหวั่นไหว ฝ่ายอุบาลีภูสามาลาไปได้หน่อยหนึ่งก็ก็กลับ คิดอย่างนี้ว่าพวกศากยะดุร้ายนัก จะพึงฆ่าเราเสียด้วยเข้าพระทัยว่าพระกุมารทั้งหลายถูกเจ้าคนนี้ปรงพระชนเสียแล้ว ดังนี้ก็ได้ก็ธรรมดาว่าศากยะกุมารเหล่านี้ทรงสละสมบัติเห็นป่านนี้ ทิ้งอาภรณ์อันหาค่าไม่ได้เหล่านี้เสียดังก้อนขีระแล้วจักผนวด ก็จะป่วยเก่าไปใหญ่ถึงเราเล่า ครั้นคิดดังนี้แล้วจึงแก้ห่อของออกเอาอาภรณ์เหล่านั้นแขวนไว้บนต้นไม้แล้วกล่าวว่า ผู้มีความต้องการทั้งหลายจงถือเอาเถิดดังนี้แล้วไปสู่สำนัก ของศากยกุมารเหล่านั้น อันศากยกุมารเหล่านั้นตรัสถามว่าเพราะเหตุไรเธอจึงกลับมาก็ได้กราบทูลเนื้อความนั้นแล้ว ลำดับนั้นศากยกุมารเหล่านั้นทรงพาเขาไปสู่สำนักของพระศาสดาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายชื่อว่าเป็นพวกศากยะ มีความถือตัว ประจำ คือมีมานะมากนะ ผู้นี้เป็นคนบำเรอของพวกข้าพระองค์ตลอดราตรีนานขอพระองค์โปรดให้ผู้นี้บวชบวชก่อน ข้าพระองค์ทั้งหลายจักทำสามีจิกรรมมีการอภิวาทเป็นต้นแก่เขา ความถือตัวของพวกข้าพระองค์จักสางสิ้นไปด้วยอาการอย่างนี้อืมดีมากโยมนะเป็นการลดมานะ ให้นายภูสามาลาบวชก่อนนะพวกกษัตริย์ที่บวชทีหลังก็จะได้กราบไหว้นายภูสามาลาที่บวชก่อนเนี่ย อืมอันนี้เป็นความงามในธรรมวินัยนี้โยม ใครบวชก่อนก็เป็นที่เคารพของผู้บวชทีหลังอะนะ ดังนี้แล้วให้อุบาลี นั้นบวชก่อนภายหลังตัวจึงได้ทรงผนวด บรรดาศากยะทั้งหกรูปนั้นท่านพระภัททิยะได้เป็นพระอรหันต์เตวิชะ โดยระหว่างพรรษานั่นเอง ท่านพระอนุรุทธะเป็นผู้มีจักษุทิพย์ ภายหลังทรงสดับมหาปริสวิตกสูตรได้บรรลุพระอรหันต์แล้วท่านพระอานนท์ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระภัคคุเถระและพระกิมพิละภายหลังเจริญวิปัสสนาได้บรรลุพระอรหันต์ ส่วนพระเทวทัตได้บรรลุฤทธิ์อันเป็นของปุถุชนอืมโยมอาตมาเลยเวลามาพอสมควรนะ ตรงนี้ข้อความก็ยังไม่จบแต่ว่าเป็นเรื่องของพระเทวทัต อาตมาคงจะไม่อ่านตรงนี้นะเพราะว่า เจตนาต้องการให้ญาติโยมได้ ฟังเรื่องของเจ้าสักยะสละราชสมบัติออกผนวดเป็นผู้ที่ไม่ติดในกามอย่างไรญาติโยมฟังดูแล้วก็ นำมาพิจารณาก็แล้วกันว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้น สามารถที่จะละทิ้งกามทั้งหลายได้พวกเราซึ่งเป็น พุทธสาวกเป็นพุทธบริษัทควรจะ ปฏิบัติตนอย่างไรในเรื่องของกามก็พิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันเอาละวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร